เกาะติดทุกข่าวสารทั่วไทย กับศูนย์ข่าววิทยุมก.
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงจากศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลาค่ะสำนักงานเกษตรอำเภอสิเกาจังหวัดตรัง ลงพื้นที่ปล่อยแตนเบียนควบคุมแมลงดำน้ำในแปลงมะพร้าวน้ำหอม นายสมเดช ว่องถังเกษตรอำเภอสิเกามอบหมายให้นางสาวจอมทองชัยผักดีนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการลงพื้นที่ปล่อยแตนเบียนควบคุมแมลงดำน้ำในแปลงมะพร้าวน้ำหอมอายุ2ปีเนื้อที่ปลูกประมาณ20ไร่ของนายสุเมธรอดรัตในพื้นที่หมู่ที่7ตำบลบ่อหินอำเภอสิเกาจังหวัดตรังหลังจากพบการระบาดของแมลงดำน้ำซึ่งได้รับการสนับสนุนแตนเบียนจำนวน20กระปุกจากศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัดสงขลาและดำเนินการตามคำแนะนำของกลุ่มอารักขาพืชสำนักงานเกษตรจังหวัดตรังสำหรับแตนเบียนเป็นแมลงเบียนนอนแมลงดำน้ำมะพร้าวชนิดหนึ่งเป็นแตนเบียนประจำถิ่นทางภาคใต้ตอนล่างของประเทศไทยสามารถทำลายนอนและดักแด้แมลงดำน้ำมะพร้าวโดยตัวเต็มวัยเพศเมียจะวางไข่ในตัวนอนและดักแด้ของแมลงดำน้ำตัวอ่อนของแตนเบียนจะอาศัยและเจริญเติบโตอยู่ภายในนอนที่ถูกเบียนจะตายภายใน 5-7 วันระหว่างนั้นจะเคลื่อนไหวช้าและกินอาหารได้น้อยลงจนตายในที่สุดซึ่งจะมีลักษณะแห้งแข็งเรียกว่ามัมมี่หลังจากนั้นประมาณ 11-14 วันแตนเบียนจะฝักออกมาจากมัมมี่และเข้าทำลายนอนตัวไม้ต่อไป วินีนาถสุรกำแหงศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลารายงานค่ะ
รวดเร็ว ฉับไว เพื่อชุมชนไทย ทุกวัน